สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้เรามาดูเด่น 10 ล่าง 2 สูตร แล้วก็เด่นหน่วยล่างอีก 2 สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเด่น 10 ล่างเดินดี 6 ตัว 2 สูตรกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปต่อด้วย หน่วยล่าง 2 สูตรนะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสูตรที่ 1 นะครับ สูตรนี้เป็น 10 ล่าง 6 ตัวนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุด อีกสูตรหนึ่งเข้านะครับ สูตรนี้หลุดนะท่านผู้ชม และผมดูตัวเลขแล้วผมก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาน่าจะ กลับมาเดินต่อท่านผู้ชม หลุดแล้วเขาไม่น่าจะหลุดซ้ำนะ เท่าที่ดูเทียบกับหลายๆสูตรนะท่านผู้ชมนะ ผมยังมั่นใจอยู่ว่าสูตรนี้จะกลับมาเดินท่านผู้ชมนะ เขาเพิ่งหลุดงวดแรกนะครับ เรามาดูสูตรนั้นสั้นๆ ใช้แค่ 13 เท่านั้นท่านผู้ชมนะ 13 นะ 13 ความหมายของผมก็คือ ท่านผู้ชมแต่ก่อนนี่ผมจะใช้อย่างเลขหน้า 2 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวกับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนี่ ถ้าแบบเป็นทางการที่กองสลากเขาเรียกนะท่านผู้ชมนะก็คือ รางวัล เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 แล้วก็รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 นะครับ มันฟังดูมันก็จะงงๆนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เลยใช้ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เป็นเลขหน้านี่แหละ ครั้งที่ 3 ก็เป็น รางวัล 3 ตัว เลขท้ายครั้งที่ 1 ท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่า 13 นะ หรือ 133 หน่วย 3 ส่วน ครั้งที่ 4 มันก็จะเป็นเขาก็จะเรียก รางวัลเลขท้ายรางวัล 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ท่านผู้ชม อย่างเงี้ยมันก็จะงงๆอยู่ถ้าเรียกแบบตามกองสลากผมก็เลยเรียก 1 2 3 4 ไปเรียงตั้งแต่หน้าแล้วก็ไปจนถึง หลังอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะ เลขหน้า 3 ตัวกับ เลขท้าย 3 ตัวท่านผู้ชมเราเรียก 1 2 3 4 ไปเลยมันก็จะ แต่ว่าเราต้องยึดตามกองสลากท่านผู้ชมนะ บางครั้งใบที่เขาออกมาที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เรียงตามเหมือนกองสลากนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่กองสลากที่เขาออกรางวัลนะ 1 2 3 4 ถึงจะชัวร์นะท่านผู้ชมนะ อย่าง13งวดนี้ท่านผู้ชมนะเรามาดูสูตรกันเลยนะครับใช้13บวก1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 นะ6ตัวนะท่านผู้ชมนะ อย่าง13งวดนี้ก็คือ8นะ13งวดนี้ก็คือ8อย่างเงี้ย เราก็จะใช้8บวก1ไปเลย8 9 0 1 2 3อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะไปเลยนะครับ ก็เรามาดูสถิติกันก่อนนะท่านผู้ชมนะผมใช้งวดที่ออก60เป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สูตรก็บอกไปแล้ว13บวก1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 นะครับเรามาดูสถิติท่านผู้ชม <coughs> 12งวดนะท่านผู้ชมนะ12งวดนะ ยังไม่หลุดนะงวด13เนี่ยครับ ออก38ท่านผู้ชม38นะครับก็หลุดเนี่ยหลุดงวดแรกท่านผู้ชมนะ ผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาเดินนะท่านผู้ชมนะเพราะดูอีกหลายสูตรแล้วค่อนข้างที่จะ มีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาเดินนะครับ เรามาดูงวดนี้ท่านผู้ชม13นะ13หรือที่แบบกองสลากเขาเรียกนะเรียกแบบเป็นทางการก็คือ หลัก10รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะท่านผู้ชมหรือผมก็จะใช้คำว่า13นะท่านผู้ชมนะ13ก็คือ8นะ8เด่นตัวแรกก็คือ8นะ8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2แล้วก็บวก1ได้3ท่านผู้ชมเด่น8 9 0 1 2 3 8 9 0 1 2 3สำหรับ10ล่างเดินดี6ตัวสูตรที่1นะครับ ส่วนสูตรที่2งวดที่ผ่านมาก็เข้านะท่านผู้ชมนะถือว่าผ่านนะ12งวด13งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสำหรับสูตรที่2นะครับ สูตรหน่วยบนบวก10ล่างบวก6คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 นะครับเป็น10ล่างเดินดี6ตัวนะครับเป็นสูตรเดิมเรานะใช้สถิติงวดที่ออก60เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับเรามาดูสถิติเลยท่านผู้ชมครับ ยังไม่หลุดนะครับ13งวดแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่งวดล่าสุดท่านผู้ชม ออก38เด่น3 4 5 6 7 8ท่านผู้ชมมาที่3นะครับ หลัก10มาที่3นะ ก็ถือว่าผ่านนะครับสูตรนี้ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่1ธันวาท่านผู้ชม ใช้หน่วยบนหน่วยบนก็คือ1บวก10ล่าง10ล่างก็คือ3นะครับแล้วก็บวก6คงที่นะ3บวก6ได้9แล้วก็บวก1ในนี้ก็ได้1นะท่านผู้ชมนะ1บวก9ได้0ท่านผู้ชมเด่นตัวแรกเด่น0นะ0บวก1ได้1บวก1ได้2นะครับ บวก1ได้3บวก1ได้4แล้วก็บวก1ก็ได้5เด่น0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5ท่านผู้ชม เด่น10ล่างเดินดี6ตัวสูตร2เด่น0 1 2 3 4 5นะครับ นี่ก็เป็นเด่นล่าง2สูตรนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมก็เอาไปจับชนเลยนะท่านผู้ชมนะงวดนี้ผมจะจับชนทั้ง2สูตรนะครับนี่สูตร1นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ หลุดไม่น่าหลุดซ้ำท่านผู้ชมนะส่วนสูตรที่2ก็เนี่ยครับ ยังไม่หลุดนะ13งวดนะยังไม่หลุดเอาชนกันเลยนะวันสรุปผมจะชนให้นะครับท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูท่านผู้ชมเด่นหน่วยล่าง2สูตรผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะงวดที่ผ่านมาทั้ง2สูตรนี้ก็ผ่านทั้ง2สูตรนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสูตรที่1กันเลยท่านผู้ชม สูตรที่1นะครับใช้แสนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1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 บวก2บวก2เป็นเด่นหน่วยล่างเดินดี7ตัวนะท่านผู้ชมนะสูตรแรกนี่เป็น7ตัวนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก90เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเรามาดูสถิติกันเลยนะครับ สูตรนี้ก็เนี่ยครับเคยเดินติดกันทั้ง4งวดเลยนะท่านผู้ชมนะ เคยหลุด1งวดท่านผู้ชมสูตรนี้หลุด1งวดนะครับงวดที่ออก00นะท่านผู้ชมนะงวดนั้นนะ ก็เลยหลุดไปนะ จากนั้นเขาก็เดินต่อมาอีก2งวดท่านผู้ชม งวดนี้ออกงวดก่อนหน้าออก38นะงวดที่ผ่านมานะครับเราให้เด่น0 1 2 3 4 6 8ก็มาที่8นะท่านผู้ชมนะหลักหน่วยนะครับก็ ถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดที่1ธันวากันท่านผู้ชมครับ สูตรนะครับใช้แสนนะแสนก็คือ1นะครับแสนก็คือ1 10ล่างก็คือ3นะครับ หน่วยล่างก็คือ8นะครับท่านผู้ชมครับ3คูณ8เอ้ย3บวก8ก็ได้กับ1อันนี้ก็ได้1นะ1บวก1ก็ได้2นะครับ เด่นตัวแรกเราให้เด่นที่2เลยท่านผู้ชมนะ2ไปบวก1ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5นะครับบวก1ได้6 6ไปบวก2ได้8นะครับ8ไปบวก2ก็ได้0นะ เด่นหน่วยล่างเดินดี7ตัวสูตรที่1เด่น2 3 4 5 6 8 0 2 3 4 5 6 8 0ท่านผู้ชมขอให้เขาเดินต่อนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูหน่วยล่างเดินดี6ตัวสูตรที่2ท่านผู้ชมนะ สูตรนี้เป็นสูตรที่2นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรที่2นะครับ สูตรนะครับใช้พันบวก11คูณ4บวก102คูณ2บวก103บวก5คงที่ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1นะครับ เป็นเด่นหน่วยล่าง6ตัวนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับผ่านนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก90เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมครับ สูตรนี้หลุด2งวดท่านผู้ชมงวดที่ออก89จากนั้นก็เดินต่อแล้วก็มาหลุดอีกเป็นงวดที่2งวดที่ออก46แต่ไม่เคยหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะก็ หลุดไป2งวดจากนั้นเขาก็เดินยาวเลยท่านผู้ชมครับ7งวดติดเลยนะท่านผู้ชมจากนั้นเขาเดินต่อนะ เนี่ยครับงวดล่าสุดออก38นะครับเราให้เด่น3 4 5 6 8 9ก็มาที่8นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ งวดนี้ท่านผู้ชม เอามาคำนวณกันใช้พันนะพันก็คือ7 11คูณ4 11ก็คือ3นะครับ3 4 12บวก102คูณ2 102ก็คือ9 9 2 18บวก103ก็คือ9บวก5คงที่9บวก5ได้4ท่านผู้ชม2บวก8ได้0อันนี้ก็ได้7นะครับ7บวก4ได้1ท่านผู้ชมเด่นตัวแรกของเราเด่น1 1บวก1ได้2บวก1ได้3นะครับ บวก1ได้4แล้วก็4บวก2ได้6 6บวก1ได้7ท่านผู้ชมนะ เด่นหน่วยล่าง6ตัวสูตรที่2นะครับเด่นหน่วยล่างเดินดี6ตัวเด่น1 2 3 4 6 7 1 2 3 4 6 7ท่านผู้ชมนะ ก็ทั้ง2สูตรงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับสำหรับหน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ สูตรที่1นะ7ตัวนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะ7ตัวนะครับ <coughs> เนี่ยครับ จับชนเอานะท่านผู้ชมครับผมจะใช้2สูตรนี้ชนกันนะท่านผู้ชมก็ลองจับชนดูนะครับว่าได้เด่นตัวไหนนะ เดี๋ยวเราค่อยเอาดับมาตัดนะครับท่านผู้ชมก็จะงวดนี้ก็จะเหลือไม่กี่ชุดนะท่านผู้ชมนะ เหลือไม่เยอะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ตามสูตรนะครับตามสูตรนี้ก็ เหลือไม่เยอะหรอกครับตามสูตรนะ ก็นี่เป็นเด่น10ล่างเดินดี2สูตรแล้วก็เด่นหน่วยล่างเดินดีอีก2สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ งวดหน้าผมจะมาสรุปล่างนะครับให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณาท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ